แต่วันนี้หนูจะพาป้าลองไปแต่งหน้าทำผมสวยๆแล้วก็พาไปกินข้าว ไปไหม
จากคุณแม่บ้านให้เป็นคุณนายเจ้าของบ้านอะไรอย่างนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้ชุดเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหารองเท้าให้ป้าลองต่อนะคะ
โอ้โหป้าลอง
โอ้ยเป็นไงแซ่บปะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
โคตรแซ่บมาบอกเลย
โอ้ป้า
สวัสดีครับผมพวกเรา DOM ครับผมดำดอทดมครับ
ไมกูค่ะ
เอ็กโอมครับ
วันนี้เรามีรายการใหม่จะมาเปิดตัวครับชื่อรายการว่าอะไรครับ
จำได้หรืออะไรนะที่
วันนี้เราจะมาเปิดตัวรายการใหม่ครับรายการชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าอะไรครับผมก็ไม่รู้
ก็จะเป็นรายการที่เราจะพาใครสักคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนข้างถนนหรือคนไร้บ้านหรือว่าอาจจะเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละไปแปลงโฉมครับแปลงโฉมยังไงบ้างครับไมกุ๊ก
ก็เราจะพาเขานะคะ ไปซื้อเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมไปช้อปปิ้งไปกินอาหารที่เขาอยากนะคะ ไปพาเขาไปใช้ชีวิตแบบที่เขาอยากมี
โอเคครับผมแล้ววันนี้เราจะแปลงโฉมใครครับ
แม่บ้านของเราเองนะครับวันนี้เป็น EP แรกเลย
เขาแบบทำงานที่นี่มานานแล้วเราก็จะพาเขาไปตัดผมแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเคก่อนไปชมก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดไลค์ครับ
Subscribe ค่ะ
Subscribe ด้วยครับ
นี่ครับป้าลองก็ทำงานอยู่ในห้องนี้กำลังล้างจานเลยเราเข้าไปชวนเขาไปเลย
ทำอะไรจ๊ะ ว่างไหมวันเนี้ย แต่วันนี้หนูจะพาป้าลองไปแต่งหน้าทำผมสวยๆแล้วก็พาไปกินข้าว ไปไหม
ไปครับไปเถอะ ไปด้วยกันครับผมป้าลอง
ไป เราทิ้งจานแล้วไม่ต้องล้างแล้วไป
อ่ะ วางจานไว้ก่อนวางจานไว้ก่อน โอเคครับป้าลองเดี๋ยวเราจะพาป้าลองไปซื้อเสื้อผ้ากันไปโดยที่เราจะไม่ให้รถธรรมดาครับเราต้องให้นั่งรถหรูครับเชิญครับป้าลองครับ นี่เลยครับ
ค่ะ
นั่งเบนซ์
ลองหัวลองหัวลองหัว
ลงมาครับโอเคก็เดี๋ยวเราพาป้าลองไปซื้อเสื้อผ้ากันเลยครับไปเจอกันที่ห้างครับ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ห้างแล้วนะคะ เราจะพาป้าลองของเรานะคะ ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆกันค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะแปลงโฉมเสื้อผ้าก่อนเลยนะ
ใช่
ไปป้าลองครับไปซื้อเสื้อผ้ากันครับอันนี้เราจะไปร้านไหนดีครับอันนี้ได้ไหมครับ แดงเลยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันเลยวันนี้เรามีสไตลิสต์นะครับแบบว่าช่างทำผมช่างทำหน้าช่างแต่งตัวมาจากร้านที่เรากำลังจะไปทำผมแต่ว่าเขาส่งคนมาดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยครับวันนี้จะแต่งตัวให้ป้าลองเป็นแนวไหนดีครับ
ก็จะเปลี่ยนลุคให้ดูเป็นแบบจากคุณแม่บ้านให้เป็นคุณนายเจ้าของบ้านอะไรอย่างนี้ แต่ว่าให้ดูเป็นเกาหลีเกาหลีหน่อย ไม่ดูแบบมีอายุเกินไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องแบบไป makeover กันหน่อย
ตอนนี้เรายังไม่ใช่เกาหลีใช่ไหมแต่เราต้องฝึกภาษาเกาหลีไว้ก่อน 안녕하세요 นี่เราต้องมีจริตในการพูดนิดนึงแต่เราพูดโอปป้านะโอปป้า เร็วๆมาลองนี้โอปป้า ตอนนี้นะคะเราเลือกเสื้อผ้าให้ป้าลองได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เราจะให้ลองหลายๆชุดก่อนจะได้ดูว่าชุดไหนเหมาะกับป้าลองที่สุดค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้ชุดเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปหารองเท้าให้ป้าลองต่อนะคะ
โอเคคู่นี้
เราเดินหากันอยู่นานมาก <laughs> เพราะว่าไม่มีใจ
นานมากเพราะว่า ไม่มีไซส์
คือสวยแต่ว่าไซส์ไม่มีเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ กำลังดีพอดีแล้ว
โอเคครับผมก็โอเคเดี๋ยวได้รองเท้าแล้วก็จะเหลือไปทำผม
ถูกต้อง แล้วก็จะไปแต่งหน้าทำผมกัน
ก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าแล้วก็ทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดผ้า เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าทำผมแล้วก็ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะโอเคครับป้าลองตอนนี้เราซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราจะมาทำผมแล้วก็ทำแต่งหน้าที่ร้านนี้ครับ Tea Time Studio
ทางสตูดิโอ
ไปร้านนี้บอกเลยว่าออกมาเหมือนคุณนายแน่นอน
แจ่มแน่ๆมารอดู
ไปครับ
จะพาคนนี้เนี่ยมาแปลงโฉมจากแม่บ้านเนี่ยให้เป็นคุณนายเจ้าของบ้านได้ไหม
ได้เลย ได้เลยค่ะ จัดให้เต็มที่เป็นคุณนายแน่นอน
Okay.
โอเคได้ค่ะไป
โอเคครับ
ฝากด้วยค่ะ
โอ้โหป้าลอง
โอ้ยเป็นไงแซ่บปะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
โคตรแซ่บมาบอกเลย
คืนนี้ไปไหนเนี่ย
คือที่ทองหล่อปะครับเนี่ยจัดจ้านจริง
รู้สึกยังไงครับป้าลอง
เขินไหมครับเขินไหม เขิน
ไหนลองดูตัวเองลองดูตัวเองในกระจก
เราจะในกระจก
ชอบตรงหู
ชอบเรื่องหู
เราชอบชุดไหมครับ
Okay.
เราทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเราเซ็ตผมเป็นทรง wet look นะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้ดูหวาน ไม่ได้ดูดุจนเกินไป แล้วก็ ชุดเนี่ยเราก็แบบให้ดูมีความแบบวิบวับวิบวับให้ดูเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรอย่างนี้
อ๋อ
สุดเลย
คนดูอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าลองด้วยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะทำผมหรือว่าแต่งหน้าทำเล็บอะไรก็มาที่ร้านนี้ได้ครับ Tea Time Studio BTS บางหว่าครับติดต่อช่องทางตามนี้ได้เลย
ค่ะส่วนใครนะคะที่อยากแต่งหน้าแบบนี้สวยๆแบบนี้ได้ลุคแซ่บๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดต่อ
Line Facebook แล้วก็ IG นะคะ ก็เดี๋ยวฝากขึ้นให้หน่อยแล้วกันเนาะ
โอเคครับ ไป
มันก็เราจะให้ป้าลองไปนั่งซอยเราส่งป้าลองไปกินทานข้าวคนเดียว
ส่งไป
เราจะไม่เข้าไปนะฮะให้ป้าลองเข้าไปคนเดียวเลย ไปรับรู้ถึงความแบบความหรูคนเดียวเลยเอาเลยเต็มที่เลยป้าลองวันนี้
ไม่ต้องกลัวแต่เดี๋ยวมีกล้องไปด้วยเดี๋ยวมีกล้องไปด้วย
ป่ะ ใช่
โอเคไปครับผม
บาย
เชิญครับป้าลอง สำหรับรายการนี้นะครับผมก็สร้างขึ้นมาเพื่ออยากจะสร้างสีสันให้กับคนคนหนึ่งนะครับให้เขาได้ลองไปใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินนะครับว่าความสุขสำหรับคนเราเนี่ยคืออะไรนะครับบางคนอาจจะมีความสุขในแบบชีวิตของเขาอยู่แล้วจากการที่ผมได้คุยกับป้าลองนะครับป้าลองก็บอกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตของเขามากกว่านะครับการที่พาป้าลองมาทานอาหารหรูเนี่ยป้าลองก็ไม่ได้มีความสุขมากไปกับการที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดาของเขาเลยแสดงให้เห็นนะครับว่าความสุขของคนเราเนี่ยมันต่างกันครับสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับรายการนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม